กราบถวายบังคมเพคะ มาไปได้แล้ว นะ จูอยู่บ้านอยู่เมืองนะ กูไปหลายวันไอ้เจ้าป้าลูกป้าไรบุกป้าบุกกรุนลำบาก ไปไหนอ่อนป้าเมียเรานายใต้ห้องนายเตรียมโยนะไม่ไกลปอกก็แล้วกับเมีย เราก็เปรียบจะเหมือนมือตื้อแหลกได้กันไม่ไม่ก็ใจป้าไม่ตุ่มมาปอกเขาแล้วก็จะจัดมาจัดเปรต อีไปอาแม่มาอีไปอากี่เกินกูโรลอยใต้ห้องเออ รำการกับเมียไม่ไกลป้าก็แล้วไปไหนเตรียมโยไปกินนมจีนก็ไม่ไกลป้าเมียก็แล้ว เทเรกได้กับเราไม่ไม่จะว่าปอกแกนได้ รำการอีใต้ห้องกูนี่ตาเหลือได้กูเหลือกันแล้วค่ะไม่จ่ายพวกเปรตเปรตกูไม่จ่ายงอไอ้รำการอีใต้ห้อง จัดบัตตี้เจ้าเมืองกูบิดดื้อใต้ห้องเรา บัตตี้
นี่เมียพูน
กับเมียผม
ทำอาชีพอะไร
เด็ดเมียผมเนี่ย
ใช่
เปิดบริษัท
เปิดบริษัท
กับเปิดบริษัท
ขายอะไร
ใกล้โซดาจ้าตาวิว
เลิก
กับซาดีไหมจ้าครัน คือโซดาจ้าตาวิวนี่ก็พอได้เตาก็แล้วไม่เก็ตอิวไม่จะเลือกดา แก่ตาย
ชื่ออะไรเมียพูน
เจอเจ้าเป็ดอะไรนะเจอเป็ดครับบัตตี้คนต่างราชการดิดแหลกแต่งาน
ทำไม
ก็พิมพ์บัตรเชิญเชิญร่วมงานมงคลสมรสระหว่างเป็ดปูน บุญว่าร้อยบันจูหยอกโขกอยู่เลยนะวะ เฮ้ยจัดเป็ดนะ นกกี่ไต
ขี้ด่าอย่างนี้
ขับได้อยู่ปันเนียได้ทั้งวันได้แก่ไต คือมันไม่ใจยุดได้อยู่นี่ถ้าไม่รับก็ยังได้อยู่ปะนั้น
อย่างนั้น
กับกันนั้นหลังที่ผมไม่โยมได้ควักมาไปนู่น
ถึงขนาดนั้น
พระเจ้าค่ะคือเวทนาแก่ใต้ปน นี่นี่เมียผมนี่ผมตื้อว่าต่อไปที่พ่อจัดการไปโค้ยืนเหลืองกับผู้ว่า
ทำไม
ก็กำควันเหมือนจังหวัดสุราษฎร์
ขอคำขวัญเมีย
ครับกำควันประจำตัวเมีย
ว่ายังไง
ดาพัวเล่นแกงแลกเหลืองเปือนเรือนไม่อยู่มู่อดอาหารจานไม่เจอเรือเรือนรอกจอกปลอกกลบมดตดในผ้าห่มติดตั้งลมปันข้าวมูดน้ำลายบูจะไล่วิญญาณตีนปนาตานเคยตึงคอ ที่แลแลใต้โหก็จะว่าเมียจะว่าพี่จะดิ้นตาพี่อยู่ปะนั้น ฉันทำไม่ได้ลูกกันที่จะเหลือกันแล้วพระองค์เอ้ยจะไม่ใจยากโยแก่คนเปรตเปรตปานนี้ ตุกจริงกับเราไม่เคยเห็นความดี ไม่ไม่เห็นความดีเปลือ อันใดตั้งแต่ได้ไม่เม็ดกับมึงแปรแกงกับกู เล่นนักหน้าเล่นแกงหันใจทักทีไม่รู้จัดเวทนาแก่ใต้ปน เราเล่นแกงกับเราเล่นหน่อยๆเผื่อวันหนึ่งกูไม่ใจเล่นมาก เนี่ยอย่างดีกับกูเล่นแก่ จิบหยีจิบอย่าบ้องนี่ลุยแล้วเลยวันนึง ไม่เล่นปลื้อตั้งเก้า รำคาญแกตายเราเล่นแกงกันป้านายไปจับเมียเอง พอกูไปนอนโรงพักแกจุนมันไม่ไม่ ห้าเรื่องยายเมียติดร่างหรือเมียเอิญล่ะกูไม่จ่ายปรำได้ก็แล้วหลัน ไม่จะปัดนูปันนี้น้องจูเล่นแกงกันเล่นเล่นนะมันพอดีนี่มึงหัวกว้าวอยู่ แต่บุงแกงพวกอยู่บ้านจะรู้เรื่องจริงเวทหน้าแกตายมึงเลยตอนนี้กูเออไอ้นี่คุยแกแกในรุด พี่น้องตักไล่จำครับเมียเคยเล่นแกงแกงแกงอะไร พวกแหน่กล้องดีให้ แหน่กล้องดีให้ก็พูดแต่เมียเล่นแกงอะไร ตองกาตาเวลาเมียลบมาตึงบ้านพอเมียนั่งหรือเมียนอนแนวมือหลูบัวตบลูกบนหัวแล้วตองปุดตั้งเหลือแกงตำมังเหลือแกงจังกังเหลือแกงถ้าไม่เหลือกูแทงแล้วไอ้ตายกาวง จริง ไอ้ตากูไม่เลิก กูไม่เลิกใจมาตรการกันเด็ดขาด ตีตั้มเปลือ เวลามึงกินข้าวกูไม่ให้นอผักนอลูกแตงลูกตัวกูวายหมด ให้กูนอนไรอะวะ ให้นอไป ไปนอนได้อะ เออ ตัวไหนอะ ดอกจิกกันนะ ดอกจิกกูควันควันกลมๆนั่น ถึงไม่แกงกลัวปูดำกูรักหม้อหลายเปรต ทำการตุกจิ้งเว้นตึนก็เบื่อบาเจ็บปลากัด เราก็ตั้งไปเจอปลาตู้ให้ลูกตั้มมาตัวตาได้กว่าตัวอาจิบแม่เอ้ยเป้งว่าปลาตู้ตัวอาจิบ เว้นตึนว่าปลากัดตัวรอยจ้องเรามาเจ้ากอบโลนอยู่ ไม่เรียกว่าซื้อปลาตัวลูกได้ติ้มน้ำจูบปลากัดตายว่าได้ติ้มบางๆกูตาเล่ดิ ด่าแก่ไต ปรำได้รังเบลอ มึงไอ้ตัวกัดหลับกูอีเบลอ เอาทำไมต้องเถียงกันอย่างนี้ ก็ก็พยานตูดกับตอนหน้าบ้านลังรอบเมียจักตีโจ้เจ้าเมือง จริงพระองค์อย่าตกใจ กูแต่ไม่ได้ตกเบอร์แต่ได้โจ้ยเพราะมึง จริงชาติคนเราเนี่ยก็บอกแล้วว่ากินเมียมันไม่จมปุง มึงจำได้ไหมวันนั้น วันนั้นมึงเตะว่ากู ไม่ควันกูนอนตั้งคืนแล้วไม่ควันเลย จักตีที่ว่าเจ้าตึงมึงยกขึ้นเข้าห้องน้ำกูไม่เตะตำปลื้อกูเดินตามไปเลยเพื่อที่ว่ามึงแกบื้อพอไปตึงช่วมแต่มึงเหี่ยว แต่กูไม่เตะตำปลื้อกูนุกนุกแต่กูแกที่ พอมึงเหี่ยวกูแกที่ฮันนี่พอเหี่ยวเจ็ดตอนจ้องที่แปดแปด จริงกูเจอที่แปดแปดวันนั้นที่ออกแปดแปดที่จำได้ไหม จริงพิษที่มึง แล้วพี่ได้ตีเรา แต่ถ้ามึงตอดก่อนเหี่ยวแล้วกูไม่โตกแล้วเหรอ เจอเบอร์ที่ตอนเมียกับไปเจ้าแกเบอร์ก็แล้วกูแหละแหละ รำคาญแล้วโยกับพวกบ้านี้ ไม่อ้อนไหนไปไหนเราไปเซเว่นกันตามไปตุบ ใจเลยนะ เกลียดเลย จอบป้าลูกเตี๋ยวเซเว่นจอบนักหน้า ไอ้ลูกก็เล่แต่ตุลาตัด ว่างนี้จอบเล่ๆแต่นั่งอย่างนั้นไอ้ไรว่างนี้นั่งแล้วก็ตีก็แคบแคบ ไอ้ไรแคบแคบ ลูกขาด แก้เปลือ ไม่แคบแล้วปักลูกกู เออว่างนี้ลูกกัดจอบนังหน้า อย่าย้อนในลูกแต่เปลือขนาดน้ำในบ่อยังเป็นบ่อบ่อไม่รู้จักอีตักหมึก ไปเจอน้ำพองนู่นมากินว่างนี้ เออแล้วลูกแต่เดินตองน้ำดื่มคุณภาพน้ำตราจิงวะ น้ำดื่มคุณภาพน้ำดื่มตราจิง ไอ้เด็กจำรู้เรื่องวันนั้นกูพาไปในป่ายาง เดินเดินกูเก็บยางตอนตีจ้ำพอดีหิวเกรงมาพอพอพอหูคุณภาพหูตราจิงวะ ไม่โตหูตราบองล่ามจอม่อมได้ไตทักที จะบ้าไตกูแหละแหละก้าวแต่เจเว่นเบลือพอแล้วไปได้นักหน้าเจเว่นจะไปเจอกล้องใจยันมั่งเลยพี่พูดนะ เราคนยิ่งยิ่งเจเว่นก็พูดปลอกูจอบก็เล่งปลอปลอง บาติดเจเว่นม่อมพออันวันก่อนป่วยเหลือกตีแล้ว
นายพูนจะเลิก
กลับเป็นยังไงวิบหลังไปเจเว่นนั้นเออพอไปก้าวเจเว่นที่ก็แรงติดเจเว่นเจเว่นวันนี้ค่ะจะรับอะไรเพิ่มไหมคะ ผมพอกินข้าวเจ็ดพอกินข้าวเจ็ดอยู่บ้านพี่ปูนเจเว่นวันดีค่ะ จะม้วนไปจากจังมองไหมคะ จะรับต้มปื้มไหม แรงติดเจเว่นหมด
อย่างนั้น
ครับเห็นจริงเวทนาวันนั้นจูนข้าวบ้านผมนั่งหลับเบียดอยู่จูนมาตึงจับตัวผมจีผมไว้คน ฮันนจูนมาต้องคนในคนนึ่งขึ้นไปหาเมียในห้องพอขึ้นไปหาเมียในห้องทีนี้จูนมันจัดการข่มเหงเมียผม
เขาเรียกข่มขืนไม่ใช่เหรอ
ข่มเหง
เขาเรียกข่มขืน
ไม่จนเนี่ยเที่ยงแต่ผมเห็นมันเองก่อนต่อคม
เอาเถอะ
ครับ ทีนี้ไม่กว่าว่าจูนจัดการข่มขืนเมีย พอว่าจูนเจ็ดจับเรียบร้อยพอจูนเอาก้อยไว้ตรงนั้นเมียแลกเงินกำหนึ่งผมรำปลื้อ
เมียว่ายังไง
เมียว่าเจเว้นหวัดดีค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ เชิญใครเชิญจูนให้เมาเหล้า คนกันไม่เปลี่ยนบันดีบาปนันใจ แต่ตุกจริง อันอยู่เต็มเมียเราตั้งเป็นรวยตำปลื้อแล้วเพราะฉะนั้นม่อมพอกเรากระม่อมก็ควักลูก หาควักเมียไปด้วยไม่ฉันไม่บาฉันไม่ได้พรำฉันไปกับตึนต่อเดียวใจ กูได้รู้แต่ไปพ่อแม่ไม่ตรงนั้นไม่ลบเหล่า กูไม่แจกกูพรำได้เห็นว่าอีเลือก ทำปลื้มมันแล้วพี่ได้กันแล้ว ให้ลูกอยู่นี่ต่อเดียวใจไอ้อ่าควักไว้ต่อเดียวใจเราไปกัน
เอาแต่นั้นลูกของนายพูนฉันจะให้นางสนมเออเป็นผู้ที่ดูแลให้ มาด้วยหรือเปล่า
กับนู้นจะเดินอยู่โน่นตรงนู้นเจ้าวัด จะเดินเล่นอยู่เดียวใจ อ่อนนัวมาแล้ว
เราเองจะยินดีนะช่วยเหลือทางด้านเรื่องนี้ ดูแลเป็นธุระให้ คนนี่ลูกอย่างนั้นเหรอ นี่ลูกพูนเหรอ
ฮะ
ฉันถามว่านี่ลูกพูนเหรอ
มันจื้อจึงจึงพอพูน พอนุ่มพูนแม่ไม่ใจลูกพูน
คือฉันหมายความว่านี่ลูกพูนเหรอ
มามาไม่ใจดอกพูนพอดอกพูน
แล้วชื่ออะไรเธอ
ชื่อชื่อแป้ม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อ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 แป้ม
ทำไมชื่อแพรม
ไม่เดียว บ้าเปื่อกัน เม็ดแล้วกำแพรม กล้องแก่ไตเออ นะจริงเวทนาเขาเดี๋ยวกล้องเป็น
ต่อไปจะต้องมีความรู้เรียนหนังสือหรือยังลูก
เจียนเดียวจับ
เรียนหนังสือแล้ว
จับ
เออดีมาก และตอนนี้เอ่อต้องรู้จักประหยัดนะสอนให้ลูกประหยัดเสียบ้างที่พูน
จำไว้นะลูกเบ้าปอ ต้องประหยัดต่อไปหน้าได้เลือดทางพอตองให้กว้างเคยจำไหมมีจะลึงพึ่งบรรจบให้กระบาด ใจใจไอ้จ้าจะไปเพื่อเรื่องอะไร บ้ามันปอมมันเนี่ย รำคาญแก่ไตเราพี่เลย อย่าดื้อกับเราไม่ใจดูกว้าง ไปกี้ในวงไฟกูวิปีไตตีตี เด็กกูเจ็บกี้ในวงไฟไปจี้ในร้านข้าวต้มที่เป็ด อ๋อแม่แม่อย่าอีเปรตแม่ แม่แม่ แม่จะแม่นะ อย่าดนไม่ได้เป็นเด็กเป็นเล็ก